สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าการระวังภัยในวันรุ่งขึ้นศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่ทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าครับเป็นช่วงเวลาลุ้นระทึกแล้วนะครับของชาวไทยและสปปลาว เอฟ ซี แฟนคลับของผมที่ต้องรับมือกับสถานการณ์ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากจากการที่ depression จากทะเลจีนใต้ได้พัฒนาตัวเองขึ้นเป็นพายุโซนร้อนหมายเลข สิบห้า ที่ชื่อว่าซูริกและเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนกลางครับลำพังตัวพายุแม้จะยังอยู่กับเวียดนามแต่ส่วนหน้าของพายุนะครับก็จะมาทำให้ทั้งสปปลาวและไทยที่อยู่ในแนวที่คาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำจากพายุซูริกจะสลายตัวในอนาคตนั้นที่จะเคลื่อนไปทางตะวันตกจะเคลื่อนผ่านนี้จะได้รับผลกระทบครับซึ่งก็คือในบริเวณอีสานด้านตะวันออกซึ่งจะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากได้กันตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับส่วนข้างล่างครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้โดนพายุดึงให้มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมในภาคใต้ก็จะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากตลอดค่ำคืนนี้ด้วยโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนจะทะลุถึงเช้าและยาวต่อเนื่องตลอดทั้งวันของวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายนได้เลยนะครับแบบนี้คลื่นลมอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงมากทะเลช่วงนี้จึงไม่เหมาะแก่การทำกิจกรรมทางทะเลนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ เตือนคุณผู้ชมทั่วไทยและสปปลาวเลยครับวันนี้ถึง ยี่สิบสาม กันยายนขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มครับ ยี่สิบ กันยายนภาคเหนือให้ระวังที่ลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อีสานระวังที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีภาคกลางระวังที่นครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกระวังที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราดและภาคใต้ครับระวังที่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับสำหรับการเตือนอันตรายเกี่ยวกับคลื่นลมทะเลก็คืออันดามันและอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมานั้นจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรนะครับมีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า สี่ เมตรอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตรครับมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กให้งดออกจากฝั่งนักท่องเที่ยวอย่าลงเล่นน้ำทะเลในช่วงเวลานี้นะครับและเมื่อฝนจากพายุซูริกจะเพิ่มในสุดสัปดาห์นี้กรมชลประทานจึงจะขยับค่อยๆปล่อยน้ำเพิ่มครับจากเขื่อนเจ้าพระยาจากพันกว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมาเป็นไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพื่อพร่องลำน้ำเจ้าพระยารอรับน้ำฝนครับดังนั้นพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำครับคลองโผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานอยุธยาและแม่น้ำน้อยช่วงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเตรียมเลยครับระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นจากของเดิม ห หกสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำจนกว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติด้วยนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อมชนะ ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ สามร้อยสิงศา Go Green สวัสดีครับ